พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ ศุกร์ต้นเดือน และเรามีธรรมประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่รำลึกถึงความรักของพระเยซูเจ้าที่มีต่อมวลมนุษย์ โดยทั่วไปแล้วเราก็มองดูกางเขน ที่ พระองค์ได้ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อพวกเรา แต่ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์นั้นพระองค์ถูก ชกต่อยตีดึงหนวดดึงเคราตบหน้า แล้วก็ยังมีการถุ่มน้ำลายรดด้วยเนี่ย มันเป็น บาปหนัก ซึ่งคนที่ทำคงไม่รู้ตัวหรอกว่าเขากำลังทำกับพระเป็นเจ้านั่นนะ แล้วพระองค์ก็ได้ไถ่พวกเรา ด้วยการตายบนไม้กางเขนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงรำลึกถึงพระองค์เป็นพิเศษ ว่าความรักของพระองค์นั้น จะต้องเป็นความรักที่แผ่กระจายออกไปไม่ใช่ ลอยๆแต่มีตัวตนก็คืออยู่ในตัวเราแต่ละคน เราจะได้รักพระองค์ตอบแทนและก็รักคนอื่นเพื่อจะได้รักพระองค์มากขึ้น พี่น้องครับ วันศุกร์ ต้นเดือนนั้นก็เป็นวันที่ พวกเราเน้น ให้มีการอดอาหารบ้าง เพื่อจะเป็นการชดเชยชาติทดบาปของตนเองและของคนอื่นด้วย ก็ขอให้เราทำต่อไปนะครับ ส่วนบทรำพึงสองข้อที่จะพูดในวันนี้ก็คือบทที่หนึ่งนั้น ท่านอับราฮัมได้ฝังศพภรรยาคือนางซารา ซาราตายก่อนและท่านก็ไปขออนุญาตฝังศพของภรรยาของท่านในดินแดนของคนต่างด้าวเนี่ย แล้วก็บอกว่าขออนุญาตนะแล้วก็ ท่านเองก็ คิดว่า ต่อไปก็คงจะต้องมาฝังศพที่นั่นด้วยเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ ท่านอับราฮัม ก่อนตายนั้นก็ ต้องการ การยืนยัน ว่าหลังจากที่ท่านตายไปแล้วนั้นอิสอัคก็จะรักษาความเชื่อต่อเหมือนเดิม โดยการไป ขอสู่ขอหญิงอยู่ใน บ้านเกิดเมืองนอนของท่าน เพื่อว่า เขาจะได้สืบต่อเนื่อง ความเชื่อที่บิดามารดา ได้มีมาจนถึงเวลานี้ อันนี้เราจึงเห็นความทุรนทุรายความ ห่วงใย ของบิดา ที่ มีความเชื่อ และในสมัยของเราก็เหมือนกันพี่น้องคนที่มีความเชื่อนั้น ก่อนที่จะตายนั้นเขา มีสิ่งหนึ่งที่เขาคิดมากที่สุดและอยากจะบอกกับลูกหลานก็คือว่า เมื่อเขาตายไปแล้วนั้นก็ขอให้ ลูกหลานมีความเชื่อต่อไป นี่ก็คือการยืนยันว่าคนที่มีความเชื่อต่อไปนั้นก็จะสามารถเอาตัวรอดไปสวรรค์ได้ยังไงครับ ส่วนในพระวรสารเราก็เห็นพระเยซูเจ้าได้เลือก นักบุญองค์หนึ่งแต่ก่อนก็ถือว่าเป็นคนบาปเพราะเป็นคนเก็บภาษี พระเยซูเจ้าเลือกสาวก คนที่ชื่อว่ามัทธิวเนี่ยขณะที่เขากำลังทำงานที่ด่านภาษี พระองค์มักจะเลือกสาวกขณะที่ทำงาน เราเห็นสองพี่น้องเปโตรและอันเดรีย ยากอบแล้วก็ยวงนี่นะครับต่างคนต่างทำงานช่วยเหลือบิดาซักอวนอยู่ในเรือ แล้วก็พระเยซูเจ้าเมื่อมา เดินผ่านมาแล้วก็เรียกทั้งสองคู่ก็คือเป็นสี่คนนั่นนะครับ ทั้งนี้เพื่อจะบอกว่า ทุกสมัยพระองค์ จะเลือกสาวกคนขยันทำงาน มัทธิวกำลังทำงานอยู่ที่ด่านภาษี สาวกสี่คนนั้นทำงานอยู่ที่เรือ ถ้าพระองค์เลือกคนที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม พระศาสนาจักรของพระองค์ไม่เพียงไม่ก้าวหน้าเท่านั้นแต่จะถอยหลังเสียอีก เพราะฉะนั้น คนที่ได้รับเลือกเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชและแม้กระทั่งสัตบุรุษที่เป็นฆราวาสนี่นะครับเขาก็ต้องขยันพายเรือของพระศาสนาจักรไปสู่ที่หมาย ด้วยเหตุนี้เอง พวกเราจึงได้มีวิธีการที่จะนำ การร่วมมือ ร่วมใจกัน มาใช้ก็คือ BEC เมื่อเราแบ่งกลุ่มไปแล้วแต่ละกลุ่มก็พยายามที่จะพายเรือ ของพระศาสนาจักร โดยดำรงชีวิตเป็นฆราวาสปกติ แต่ถึงเวลาที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ดีถึงเวลาที่จะพบปะเพื่อจะได้ฟังพระวรสารและแบ่งปันและกระถกปัญหากันเนี่ย มันก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนที่มีปัญหาก็จะได้ขอคนอื่นได้ช่วยหนึ่งสวดให้สองช่วยแก้ให้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอครับ และบุญมัทธิวเมื่อได้รับเลือกแล้วก็ขยันไปหา พวกเก็บภาษี และสอนเขาให้กลับใจมาหาพระเยซูเจ้า ใช่ท่านมีเพื่อนเป็นผู้เก็บภาษีนั่นแหละ แล้วก็ไปบอกกับเขาว่าให้มาหาพระเยซูเจ้า จากนั้น เราก็เห็นท่านได้ใช้ปากกาที่เคยเขียนในที่ทำงาน มาเขียนพระวรสาร เพื่อให้เราได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น และบุญเยโรมบอกว่า คนที่ไม่อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่รู้จักพระเยซูเจ้า ก็ใช่สิครับเพราะว่าพระเยซูเจ้านั้น พระองค์ได้ มีพระวรสาร4เล่มเพื่อจะได้บอกว่าพระองค์ได้ทำอะไรได้พูดอะไรได้เทศอะไร ได้ไล่ผีได้เดินไปกับสัตบุรุษ นี่แหละครับ เป็นเวลาแห่งความ รอด ที่หากพวกเรา เดินตามพระเยซูเจ้าในรูปแบบต่างๆขอให้พระเยซูเจ้าได้ประทานพระพร ให้พี่น้อง ได้ขยันหมั่นเพียร ในการที่จะดำรงชีวิตเป็นคริสตชนที่ดี เพื่อช่วยเหลือกันและกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ